สวัสดีปีใหม่ 2567 1 มกราคมวันนี้ เป็นวันเปิดศักราชของคนไทย ที่วัดศรีอุดม บ้านกุดลม ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ บรรยากาศเช้าวันนี้ที่ศาลาณวัดแห่งนี้ครับผม ขอเริ่มต้นจากการกราบ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนนะครับผม เช้านี้ภายในศาลาที่วัดแห่งนี้ครับผม ผมขออนุญาตพาชมบรรยากาศอื่นๆด้วยนะครับ ฝั่งด้านนี้นะฮะก็จะมีการเตรียม อาหารเช้าครับผม อาหารเช้า ของพระวันนี้ครับผม จะมีพิซซ่านะครับ พิซซ่าเมนูนี้ครับผม น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ชาวบ้านที่นี่ฮะให้ความสำคัญ เป็นพิเศษครับผม สวัสดีครับป้าสายครับ สวัสดีปีใหม่นะครับป้าครับ สาธุสาธุครับ ใส่บาตรร่วมกันครับผม สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ เช้าวันนี้นะครับ เป็นวันปีใหม่ของคนไทย ผมขอให้นะฮะ คนไทยทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าได้เจ็บอย่าได้จน ผมขออนุญาตพาไปชมบรรยากาศด้านนอกครับผม ด้านนอกของศาลาที่วัด นะครับ จะมีการนะฮะ จัดเก้าอี้ ตะเตรียมนะครับชาวบ้านที่มา วัดแห่งนี้ รอการตักบาตรอาหารแห้งครับผม มีรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะครับทยอยกันเข้ามาครับผม เช้า ตัวนี้สาธุชนชาวพุทธ ได้มารวมตัว อยู่ที่วัดกัน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุสาธุสวัสดีครับน้องบี เก้าอี้แถวยาวกันเชียว ฝั่งด้านประตูทางทิศใต้ของวัดนะครับก็ทยอยกันเข้ามาครับผม ขออนุญาตฮะเล่าสู่ บรรยากาศที่วัด ที่นี่นะฮะเพียงเท่านี้ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ